สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชัชชาติหนักใจ ปมอุโมงค์ บึงหนองบอน รับไม่ง่าย ประชาชนต้องรู้ความจริง ชี้ก่อสร้างผิดพลาด ค่าเสียหายว่าไปตามสัญญา 17 กรกฎาคมเวลา 7 นาฬิกา คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วย นายวิษณุ ทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพ นายวรเศรษฐ์ วิสารศักดิ์ ผู้อำนวยการเขตประเวศ นายสมศักดิ์ มีอุดมศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครและนายเจษฎา จันทรประภา รองผู้อำนวยการสำนักงานการระบายน้ำ ทำการตรวจเยี่ยมโครงการการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำ จากบึงหนองบอนสู่เจ้าพระยาที่บึงหนองบอนเขตประเวศ เวลา 7:08 น.คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ได้เดินทางมาถึงบริเวณจุดโครงการก่อสร้าง นายสมศักดิ์และนายเจษฎาได้เข้าอธิบายแผนการแผนงานในการก่อสร้าง แนวอุโมงค์และอาคารรับน้ำ และอธิบายถึงปัญหาที่สะพานข้ามคลองเคล็ดและอุโมงค์ทรุด เมื่อ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณชัชชาติสิทธิพันธ์กล่าวว่า ที่นี่เป็นโครงการอุโมงค์ระบายน้ำจากบึงหนองบอนไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางรวม 9.4 กิโลเมตร ทำมา 5 ปีแล้ว ซึ่งปีนี้ควรจะเสร็จ อุโมงค์อยู่ในระดับลบ 30 เมตร เพราะต้องหลบเสาเข็ม ซึ่งอุโมงค์นี้มีขนาดท่อไดมิเตอร์ 5 เมตร ระบายน้ำได้ประมาณ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รับน้ำจุดแรกที่บึงหนองบอน โดยมีปล่องที่รับน้ำลงไป ปล่องมีขนาดไดมิเตอร์ 15 เมตร มีทั้งหมด 7 จุดที่บึงหนองบอน คลองหนองบอน คลองเคล็ด บริเวณอ่อนนุช ถ้าไม่มีปล่องนี้ น้ำจะเข้ามาในอุโมงค์ไม่ได้ ก็จะช่วยให้ระบายน้ำออกไปแม่น้ำเจ้าพระยาได้เร็วขึ้น ของ 4 เขตคือเขตประเวศ เขตบางนา เขตพระโขนง และเขตสวนหลวงบางส่วน พื้นที่ประมาณ 80 ตารางกิโลเมตร ที่จะช่วยเอาน้ำลงมาได้ จริงๆแล้วโครงการควรจะเสร็จปีนี้ แต่ปัญหาคือเมื่อก่อนเลือกผู้ว่ากรุงเทพ 1 เดือน ที่คลองเคล็ดเกิดปัญหา การทรุดตัวของสะพาน เนื่องจากปัญหาดินสไลด์ ซึ่งปัญหาที่ตามมาคือต้องปิดการจราจร ตอนนี้ประชาชนบ่นของเรื่องการปิดจราจร เพราะทนมา 5 ปีแล้ว คืองานนี้ต้องบอกว่าไม่ง่าย ต้องยอมรับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิด เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหม่ ตอนที่สะพานยุบน่ะผมก็มากับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผู้ว่าราชการกรุงเทพพรรคก้าวไกล มาดูกันแล้วก็รู้เลยว่าไม่ง่ายเพราะสถานการณ์ใต้ดินน่ะก็อันตราย คุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติกล่าวอีกว่าหนักใจสุดท้ายต้องยอมรับความจริงต้องบอกประชาชนว่าเกิดอะไรขึ้นต้องบอกความจริงว่า จะใช้ระยะเวลากี่ปีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนสถานการณ์ตอนนี้คือ ต้องมีการซ่อมแซม วิธีแก้ก็ไม่ได้ง่ายต้องใช้เวลาแก้เป็นปีต้องรีบเร่งคุยกับผู้รับเหมา โดยคุณธนวัฒน์เชิดชูกิจกุลสก.เขตประเวศนั้นก็มีการพูดคุยในเรื่องนี้ในสภากรุงเทพ ทั้งนี้คุณชัชชาติได้ฝากทางสำนักงานการระบายน้ำ เร่งรัดและให้การดำเนินการให้เร็วที่สุดเมื่อถามถึงสาเหตุที่สะพานเกิดการทรุดตัวคุณชัชชาติกล่าวว่าต้องมีความผิดพลาดของการก่อสร้างอย่างแน่นอน ถ้าก่อสร้างถูกต้องมันก็ต้อง ป้องกันได้ โดยตนนั้น สรุปจากมุมมองคนนอกอย่างไรก็ตาม ทางสำนักงานระบายน้ำต้องไปตรวจสอบและหาสาเหตุให้ได้ ต้องมองไปถึงข้างหน้าอดีตก็ต้องเอามาดูว่าใครผิดใครถูกใครรับผิดชอบตรงไหน เป็นบทเรียนเพราะเรานั้นต้องทำอุโมงค์นี้อีก4อุโมงค์ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้น แบบนี้อีก และเรื่องการจราจรต้องเร่งรัด เพราะ อุดมสุขนั้นก็เชื่อมโยงไปหลายพื้นที่ชาวบ้านรอมา 4-5 ปี ต้องมองไปข้างหน้าว่าจะทำอย่างไรให้คืนพื้นที่และอุโมงค์ให้เร็วที่สุด ความคืบหน้าบทวิเคราะห์การเมืองกลยุทธ์ความสงบของชัชชาติสิทธิพันธ์สยบต่อปรปักษ์ เด่นชัดยิ่งว่ากลยุทธ์ของคุณชัชชาติคือหลีกเลี่ยงการปะทะต่อยตี ขอให้ดูกรณีของกรุงเทพกลางแปลงเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะมีการโจมตีด้วยเรื่องของจอ8ล้านบาทไม่ว่าจะมีการสกัดขัดขวางออกจากหัวลำโพงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ไม่ยอมเข้าไปร่วมในการต่อสู้นั้น ตรงกันข้ามแถลงโดยทันที ว่าจากผู้ว่าหรือรองผู้ว่ากรุงเทพคือยอมรับในดุลพินิจอันมาจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นก็คือเปลี่ยนจากหัวลำโพงไปยังที่อื่น ยิ่งหากย้อนไปยังท่าทีจากรัฐมนตรีบางคนจากพรรคพลังประชารัฐ ยิ่งชัดเจนไม่ว่าคำกล่าวที่ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เก่งในเรื่องของการ PR ไม่ว่าคำกล่าวที่ว่า ชัชชาติสิทธิพันธ์สร้างกระแสได้เฉพาะในกรุงเทพเท่านั้น แทนที่จะต่อปากต่อคำคุณชัชชาติกลับเงียบ ผลก็คือสังคมต่างหากที่ออกมาอธิบายสังคมต่างหากที่แยกแยะให้เห็นว่ารากฐานการเป็นกระแสของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นอย่างไร คนที่เจ็บร้อนแทนคุณชัชชาติสิทธิพันธ์กลับเป็นประชาชน คนที่ไม่ชอบคุณชัชชาติอาจคิดเพียงว่า คนกรุงเทพที่ออกมาปกป้องคล้ายกับที่แวดล้อมอยู่โดยรอบเป็นเงาสะท้อนแห่งคะแนนเสียง 1.3 ล้านอันได้มาเมื่ออาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม อาจเป็นเช่นนั้นแต่เชื่อว่าน่าจะมากยิ่งขึ้นนั้น เพราะกระแส 1 ซึ่งก่อรูปขึ้นอย่างเงียบๆคือกระแสเรียกร้องและต้องการให้มีการเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดเหมือนกับกรุงเทพมหานครกระแสนี้คือผลงานจากคุณชัชชาติสิทธิพันธ์อย่างแท้จริง ในที่สุดแล้วกลยุทธ์ของชัชชาติสิทธิพันธ์คือใช้ความสงบเข้าสยบอีกฝ่าย เป็นความสงบที่ไม่เข้าไปปะทะต่อยตีโดยตรงเป็นความสงบอันอยู่บนพื้นฐานแห่งหลักการทำงานทำงานทำงานดึงมวลชนมาเป็นผนังทองแดง กำแพงเหล็ก ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองอาวุธลับชัชชาติสิทธิพันธ์กำลังหนุนจากมวลชน ท่าทีของกรุงเทพมหานครเมื่อถูกปฏิเสธมิให้ฉายหนังเรื่องคู่กรรมณสถานีรถไฟหัวลำโพงไม่ว่าจะมาจากผู้ว่าราชการกรุงเทพไม่ว่าจะมาจากรองผู้ว่าเป็นท่าทีที่นุ่มนวล 1. ยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของการกำหนดโปรแกรม 2. สำแดงความพร้อมอย่างเต็มเปี่ยมที่จะไม่ขัดขืนโต้แย้ง นี่เป็นท่าทีเดียวกันกับเมื่อประสบเข้ากับบางคำพูดอันออกมาจากนายกรัฐมนตรีประสานเข้ากับรัฐมนตรีบางคนจากพรรคพลังประชารัฐ นั่นก็คือไม่ต่อล้อต่อเถียงนั่นคือ ไม่มีการล้วงและลงลึกไปในรายละเอียดตรงกันข้ามพยายามจำกัดและกำหนด กรอบแห่งความเห็นต่างและหาทางยุติเรื่องมิให้บานปลาย เป็นการออกมาแถลงด้วยความเป็นปกติ ไม่ว่าสีหน้าท่าทางไม่ว่าน้ำเสียงไม่ปรากฏความหงุดหงิดไม่พอใจตรงกันข้ามดำรงความยิ้มแย้มเอาไว้ได้ครบถ้วน ปัญหาจึงมิได้อยู่ที่กรุงเทพมหานครหากแต่ความหงุดหงิดบังเกิดขึ้นในหมู่มวลชนอันเป็นแฟนคลับมากกว่า และนั่นคือทำให้บางคนในกระทรวงคมนาคมตกเป็นเป้า ใครที่เคยอ่านนวนิยายเรื่อง แผ่นดินนี้เราจองอันเทศพักนิยมเหตุแปลมาจะมีความเข้าใจและตระหนักในพลานุภาพของความซื่อได้ว่าส่งแรงสะเทือนมากเพียงใด ถามว่าคำถามถึงอนาคตของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เหมาะที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นเพราะความต้องการของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์หรือ หากดูจากแต่ละถ้อยคำของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ตั้งแต่ก่อนได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพ ไม่เคยบ่งบอก ในความต้องการแม้จะอยู่ในสถานะแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ทุกครั้งที่มีเสียงสะท้อนร้องตะโกนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะได้รับคำทักท้วงอย่างนิ่มนวล ด้านหนึ่งบ่งบอกถึงอำนาจที่แตกต่าง ด้านหนึ่งยืนยันในความเป็นจริงที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันของตน สังคมเชื่อในความจริงใจของคุณชัชชาติบนพื้นฐานของแนวทางทำงานทำงานทำงาน ว่าดำเนินไปในสถานะแห่งความเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าอยู่กับคนกวาดขยะเมื่ออยู่กับ กรุงเทพกลางแปลง จึงเมื่อประสบกับคำถามถากถาง ประสบกับปัญหาและอุปสรรค จึงเป็นภาระของประชาชนอันเป็นมวลชนที่ออกมาปกป้องออกมาทำความเข้าใจและส่งเสียงผลักดันคุ้มครอง